สวัสดีจ้าพี่น้องบ่ได้ลงหลายมื้อ บ่สำบายตา เพิ่นเป็นอีกแล้วพี่น้อง ดอกพวงข้าม เพิ่นออกดอกทุกเดือนพะนะ อืม อันนี้โทมัส ดอกลาวเรื่อง ดอกไม้ฝรั่ง พระอีตู มะเขือก็เป็นหมากดีดีเลยพี่น้องเบิ่ง ผักแพรว ผักแพรว มะเขือเริ่มเป็นหมาก อันนี้ก็ย่านางย่านาง อันนี้แค่ฝรั่ง แค่สีชมพู จักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้อง แค่สีชมพูพะนะ มักพริกปลูกใส่กระถาง ทานตะวัน ทานตะวันซ้อนพะนะ ได้สามต้นพี่น้อง ผักกาดสนิมนี่ของยาย อันนี้เบี้ยบักพริกใหญ่ อืม ย่านาง อันนั้นต้นหาด ยายซื้อบักม่วงมา บักม่วงเบาพี่น้อง นี่แม่ยายสวรรค์ นั่นแม่ยายดาวัน <laughs> ไก่หลายหลายพี่น้อง ยายไปซื้อต้นบักม่วงมา ฮะ เอาห่อข้าวต้ม อยากกินข้าวต้ม ต้นบักม่วงเบาอันนี้บักม่วงเบา ยายซื้อมา ยายสิปลูกหลังบ้านพูน อันนี้ขมิ้นมะม่วงขมิ้น ก็บักม่วงอีหยังบุที่บ่สม ชื่อดิน อันนี้บอนสมฝรั่งเนาะบ่ทันได้ขยายอยู่ อันนี้แม่นผักขาชะอมล่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังสิเป็นดอกอีก พ่วงข้าม อันนี้สิเป็นหมากละมุดดกๆเลยพี่น้อง อันนี้ขึ้นช่าย ขึ้นช่าย อันนี้ยายเอาออกมาเปลี่ยนกระถางดอกไม้ ไอ้ต้นนี้ยังบุพี่น้อง ยายเอาออกมาเปลี่ยนกระถาง กระถางเพิ่นน้อย อันนี้ต้นเยลี่ต้นวุ้นเอาทำวุ้น ดกดกพี่น้องเบิ่ง หมากละมุดดก อันนี้สลิมปิงสลิมปิงครั้งแรกเลยพี่น้องเพิ่นเป็นหน่วยนี่ ครั้งแรก อันนี้ก็ผักขี้เหล็กพี่น้องได้แกงสองเที่ยแล้ว ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กขาวกับผักขี้เหล็กแดงอยู่นำกันเนี่ยสองต้น นี่ต้นขาว อันนี้ต้นแดงนี่อันนี้ต้นขาว ได้กินสองเที่ยแล้วพี่น้องผักขี้เหล็ก ยายแกงไปเมื่อวันก่อนน่ะ อันนี้ต้นบักนาว ต้นมะนาว ต้นอันส้มโอทับทิมพี่น้อง ยายเอาอันตะกี้เพิ่นเป็นคดๆเนาะยายเอายามาฉีดเพิ่น เอายามาฉีด ใบเหลี่ยมยุบๆอยู่เบิ่ง บ่มีผู้ดูแลยายก็บ่ได้อยู่ เบิ่งเพิ่นเป็นคดๆพุ่น ใบเพิ่นคดแมงลง บัดยายมายายก็หายามาฉีด เหลี่ยมยุบๆส้มโอทับทิม พวกเบิ่งไก่ล่ะเบิ่งไก่เบิ่งไก่พุ่นน่ะ เห็นบ่ไก่อะ ขนาดยายอยู่ในสวนแหมไป ต่อยเอาผักแค่อยู่ แล่นเข้ามา อันนี้บักมี่เบิ่งน้ำเต็มถัง เอาน้ำใส่บักมี่ใส่บักสีดาใส่หดกอไผ่พอได้กินอยู่พี่น้องหน่อไม้ อันนี้บักสีดา จิมจูอันกับบักนาว กำลังปรุง อันนี้อัน ขนุนสุริยาเนาะ อันนวลแดงๆเนี่ย อันนี้ต้นหาดพี่น้องงามงามใบหนาด งาม เก็บดอกแค่หนึ่งพี่น้อง หนึ่งแซ่บหวานดีอันนี้แหนงหน่อไม้ ย่าว่าสิมาตัดเอาหน่อไม้ นี่แหละหน่อไม้หวก ย่าหดน้ำไว้ ย่าสิเอาไปแกง ยายจะเอาไปแกงหลายหน่ออยู่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหน่อพอพี่น้อง เอาหน่อยาวๆไปกินเฮา แม่นบ่ หักเอาก็ได้ตัว หักเอา โอ้ยยายบ่ถนัดเนาะให้ยายตัดกัน หน่อไม้หวกพี่น้องหดน้ำเอาได้กินประจำ นี่สองมื้อถ้าหดน้ำสองมื้อสามมื้อเก็บเทื่อหนึ่งเทิงแหนงเทิงหน่อ หน่อสดๆพี่น้อง อันนี้อีกกอหนึ่งเพิ่นสิเป็นหน่อหวก ยายสิเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องนี่ ซ้ำนี่ก็พออิ่มนี่ ผู้เดียว เนี่ยเอาตำตำตำใส่โคกแล้วก็แกง สดน้ำสดร้อนๆใส่ผักอีตู่ก็อยู่หลังบ้าน อันนี้ก็สินึ่ง ดอกแค่น่ะหลายหลายพี่น้องเก็บน้ำกินน้ำบ่ทันหลายโพด มีอยู่สามสี่ต้นนี่ เนี่ย มีอยู่สามสี่ต้นดอกแค่ เห็นไก่ย่วงบ่เห็นไก่บ่ ยายอยู่สวนก็ตั้งหน้าตั้งตามาหายายเลยไก่เผลอบ่ได้พี่น้องเพิ่นเคลียปะทุ อันนี้ยานางพี่น้องเห็นบ่ยานางก็อยู่กับบ้าน ผักชะอม ก็อยู่นี่ผักอีตู่ก็อยู่นี่ อันนี้มะม่วงเบาใต้เห็นบ่เพิ่นเขียนป้ายไว้เบาใต้ว่าซั่น บักยมสะอ่อนบักยมพี่น้อง บักยมยายหดน้ำเพิ่นบักยม บักยมดกดกพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ดกคักดกแน่ เห็นบ่ดก อันนี้แคไทยเด้อพี่น้องเห็นบ่ มีพี่น้องเพิ่นขอแต่ยายตัดบ่ทันได้เลยจ้ะ ต้นเพิ่นบ่ทันใหญ่แหม เพิ่นกำลังออกดอกพอดี อันนี้คือแคไทยแคโบราณหายาก แคแบบนี้หายาก นี่ ยายซื้อจากอินเทอร์เน็ตซื้ออัน ซื้อลำหรือซื้อแขนงเพิ่นน่ะมา ปักชำเอาไว้ เพิ่นกำลังออกดอกแหมพี่น้อง ต้นน้อยๆนึงเนี่ย ปานั้นน่ะเห็นบ่ มีอยู่สองเขี้ยกล้วยน้ำว้า ปานั้นนะปานั้นนะ อันนั้นก็โกโก้ โกโก้ ตัวดอกแค่อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องยายบ่ได้ออกไปไส ยายบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อยายเจ็บตาจ้า มันก็ดีขึ้นอยู่ อันนี้มา มาน้ำไว้ว่าสิปลูกบักม่วงนี่ล่ะซื้อบักม่วงมาสามต้น ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้จ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง